สาวๆรู้กันไหมโลชั่นที่ดีคือโลชั่นที่แก้ปัญหาผิวของเราได้จริง และเชื่อว่ายังมีอีกหลายๆ คนตามหาโลชั่นที่ทาแล้วบำรุงถึงรากถึงโคน แก้ปัญหาผิวที่หมองคล้ำ แห้งเสีย ไม่เรียบเนียน หย่อนคล้อย ไวต่อแสงแดด เพื่อให้ปัญหาเหล่านี้ดีขึ้น และวัสลีนก็เป็นอีกหนึ่งที่ฉันมั่นใจ และอยากบอกต่อในวันนี้ค่ะ Vasaline pro Derma ทุกคนรู้ โลกรู้ว่ามีทั้งหมด 4 สูตร แต่เหมือนได้ยินมาว่ามีเพิ่มอีกสูตร แต่ละสูตรเขาทำมาเพื่อผิวที่มีปัญหาที่แก้ไม่หายของใครหลาย ๆ คนก็ว่าได้ แต่ละสูตรมีอะไรบ้าง เหมาะกับผิวที่มีปัญหาอย่างไร ไปดูกันเลย สูตร Niacinamide Brightening สูตรนี้เน้นเรื่องกระจ่างใส ส่วนผสมจาก niacinamide บริสุทธิ์ Hexylresorcinol ช่วยปรับสมดุลการผลัดเซลล์ผิว และ Resveratrol ช่วยเรื่องการต่อต้านอนุมูลอิสระ จัดการต้นเหตุของผิวหมองคล้ำ และจุดด่างดำ สูตรนี้เหมาะกับสีผิวไม่สม่ำเสมอ สูตร Moisturizing with Hyaluronic Acid เน้นเติมน้ำให้ผิว ล็อกความชุ่มชื้นในชั้นผิวได้ถึง 4 เท่า Hyaluronic Acid ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้น Cica สารสกัดจากใบบัวบก ช่วยลดการอักเสบ ปลอบประโลมผิว และโปรวิตามิน B5 รักษาความยืดหยุ่นให้ผิวแข็งแรง สูตรนี้เหมาะกับผิวแห้งกร้าน ผิวเสีย ขาดน้ำ สูตร AHA Smoothing ผลัดเซลล์ผิว แก้ปัญหาขนคุดต่างๆ ปรับให้ผิวค่อยๆ เรียบเนียนอย่างเป็นธรรมชาติ ซึ่งโดดเด่นด้วยส่วนผสมอย่าง 5.5% AHA ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน ไนอาซินาไมด์ช่วยปรับให้ผิวกระจ่างใส ชุ่มชื้น ทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้น และเซรามายด์ช่วยบำรุง และยึดให้ผิวมีความแข็งแรง สูตรนี้เหมาะกับผิวหยาบกร้าน ไม่เรียบเนียน สูตร Firming with Hexapeptide เน้นการกระชับผิวเหมาะมากสำหรับคนวัย 30 บวก โดดเด่นด้วยส่วนผสมจาก Hexapeptide ช่วยลดริ้วรอย ความเหี่ยวของผิว วิตามิน A Propionate ตัวนี้จะช่วยเสริมสร้างการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิว ให้ดูอ่อนเยาว์และสารสกัดจากกาแฟ ช่วยให้ผิวแลดูกระชับ และเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น สูตรนี้เหมาะกับผิวหย่อนคล้อย ไม่กระชับ แล้ววัสลีนเขาก็ออก product ใหม่ สูตรนี้เหมาะกับผิวอะไรนั้น เปิดตัวน้องได้เลย แล้วเราก็ได้น้องมาครอบครองไปที่เรียบร้อย สูตร Transition ฟื้นบำรุงผิวบอบบาง แห้งกร้านและหมองคล้ำ ให้ผิวดูกระจ่างใส ชุ่มชื้น กลูตาเซรามายเสริมเกราะป้องกันให้ผิว ไนอาซินาไมด์จัดการความหมองคล้ำ Hyaluronic boost ความชุ่มชื้นให้กับผิว ไอโซฟลาโวน ฟื้นบำรุงผิวให้สุขภาพดี สูตรนี้เหมาะกับผิวบอบบาง ไวต่อแสง จัดการผิวคล้ำเสียจากต้นตอ ผิวแพ้ง่าย โลชั่นที่ออกมาเพื่อทานจากการ take ฮอร์โมน วัสลีนเขาทำถึงราคาก็ดีงามสุดๆด้วย ใครที่ยังไม่ลองใช้ต้องไปลองกันนะ ฉันน่ะแอบตื่นเต้น product ใหม่ของเขาด้วย เขาคำนึงถึงทานใจฟูแทนเลยอะ